ลืมแล้วมั้งกล่องกระดาษเอ้าไอ้เหี้ยแป๊บนึงพี่หลวงปู่หมุน23 บาทไม่มีคนซื้อเหรอพี่ พี่เอาหลวงปู่หมุนผมไปไหนพี่ลืมแล้วมั้งกล่องกระดาษพี่โจไม่ลืมพี่ ปิดตาเงินล้านพี่หลวงปู่หมุน องค์ละ23 บาทพี่เอ้ยเหลืองแสงแล้วมั้งเนี่ยกูเนี่ย ไม่มีคนซื้อผมเก็บไว้ก่อน กล่องกระดาษ กล่องกระดาษไหนพี่แป๊บนึงนะพี่โจถามมานานแล้ว บางแดนสวัสดีครับ แป๊บนึงนะพี่พี่ใจเย็นนะกล่องกระดาษไหนพี่ ข้างล่างองค์ละ50 บาทพี่พัดยั่งยืนครับ ก้อยแชร์พี่นี่ดิ พี่ตอง TONG อ่ะให้เขามายกดิไม่มีคนปิดเดี๋ยวให้เขายกไปเลย50 บาทยกไปเลย เขาขาย TikTok องค์ละ120 130หลวงปู่หมุนยกมาครับ ไอ้เหี้ยองค์ละ23 บาทแม่งยิ่งกว่าพระเก๊แล้วครับ
ตองเหรอตองเนี่ย
หลวงปู่หมุนยกมาองค์ละ25 บาทไอ้23 บาทมี6 องค์นะองค์ละ23 บาทซีนเดิมมี6 องค์ไปครูบา23 คูณ 6ขวามือกำมะหยี่แดง อ่ะพระรุ่นนี้ติดกล่องแดงขวานะครับ อ่ะพี่ครับขออนุญาตขายรุ่นนี้ก่อน
คือว่าเท่าไหร่นะ
23 บาทองค์นี้ครับเป็นพระปิดตากนกข้างพุทธศิลป์รุ่นหนึ่งรุ่นปลดหนี้โคเศรษฐี นะครับหลวงปู่โต๊ะ ก็ ถ้าเนื้อนี้35ชุบไทเทเนียมองค์ชุบทองลงยาสร้าง200 องค์ก็น่าจะอยู่ประมาณ450 ถึง 500 บาท เผลอๆตอนนี้ก็ ไม่รู้อ่ะพี่ก็เห็นเขาขายกันบางคนก็500-600อ่ะ บางคนก็700อ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันราคามันไม่มีในท้องตลาดอ่ะ ไทเทเนียมองค์ปัดองค์ทองพี่ลงยาจีวรครับ มันพอจะเข้าตาพี่ไหมอ่ะ เพราะตอนลุ้นเนื้อมันลุ้นแล้วแพงอ่ะ350 บาท พี่ ไปได้ป่าวะไทเทเนียมผมว่าน่าจะเกินนี้นะ นะครับคล้ายๆกับรุ่นเอ็มหัดเทพสร้างเลยนะพี่ มีองค์เดียวด้วยวะ คิดว่าผงโอ้โหพี่จะผงแล้วตัวนี้ครับเป็นรูปหล่อพุทธศิลป์พี่รุ่น รวยหนุนดวงครับ ทุกวันนี้นะครับ สวัสดีครับเฮียสวัสดีครับทุกวันนี้นะครับรุ่นละ 1,200 บาทครับ อาจารย์โง่กิมโคยพี่นะครับเซียนแปะลงสีครับจังหวัดปทุมธานีปี66ทุกวันนี้รุ่นละ 1,200 นะครับ นี่ครับ พุทธศิลป์แปะลงสีครับข้างหลังเป็นพญาครุฑพี่องค์นี้เอาไป350 บาทพี่ นะครับองค์นี้ขอ350เพราะตอนนั้นรุ่นละ800ครับตอนนี้น่าจะรุ่นละ1,000 กว่าบาทแล้วครับ แรงอย่างต่อเนื่องพี่ ถ้าเป็นแบ็ค ผมขอ450 บาทครับแบ็ค มันแพงจริงนะพี่ผมไม่ได้ขายแพงหรอกพี่คิดว่าผมขายแพงไหมล่ะ แปะลงสีพี่ ข้างหลังเป็นครุฑจับหน้าครับ ผมไม่อยากเปิดเลยนะพอผมเอาผ้าดีๆเอาผ้าแบบกระแสเอาผ้าแบบ ผ้าเขาเรียกว่าผ้ากระแสมาเปิดมันก็จะต้องเปิดแพงพี่มันก็จะ แบบเขาเรียกว่าอะไรมันก็จะแพงอ่ะนะมันก็แพงแหละพี่องค์ละ300-400อย่าเลยพี่เก็บไว้ก่อน สวัสดีครับอ่ะ ตรงนี้มีใครปิดไหมเร็วๆพี่ ท้าวเวสสุวรรณองค์ละ45 บาทพี่ไม่ปิดกันเหรอพี่ ท้าวเวสสุวรรณ101 ปี เป็นรายการ แจกในพิธีเนื้อปีกเครื่องบินลงยาม่วงองค์ละ45 บาทท้าวเวสองค์ละ45พี่กิติศักดิ์อยู่ไหมพี่ปิด50/6อ่ะ50/6ทัศวิมล1 2 3 4 5 6อ่ะ6องค์ไป หนึ่งองค์ พระรุ่นนี้ลงยาขอบเยอะนะ นี่ชนวนยาแดง2 องค์ วัดสร้างครับ นี่ชนวนยาเขียวอีกหนึ่งเป็น3โอ้โหเรืองแสงมาแล้ว เย็ดเป็ดเรืองแสง4ยาม่วง5ยาม่วงก็เรืองแสง ยาม่วงก็เรืองแสง5ชนวนยาเขียว6ทัศวิมล6 องค์ พี่กิติศักดิ์อยู่ไหมพี่
50 คูณ 6
พี่กิติศักดิ์องค์ละ48 บาทปิดให้ผมทีพี่ เหรียญรุ่นเงินไหลมา100 ปีองค์ละ48 บาท ปิดให้ผมทีพี่ เงินไหลมาปี64เหรียญละ48 บาท รายการแรกครับเงินไหลมาครับ นะ เลขโค้ดหมายเลข245พี่นะครับรายการนี้เป็นเนื้อปีกเครื่องบินลงยาลายธงชาติครับนะ48 บาทพี่ องค์ที่สองพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินครับ
48/2
เลขโค้ดหมายเลข234ครับเลขโค้ด234พี่48 บาทอ่ะองค์ละ48มีอยู่2องค์พี่ซาติน1ธงชาติ1ไป เลขเรียงด้วย พี่สิงห์ปิดตาเท่าไหร่นะไทเท ปิดตาไทเทเหรอ เมื่อกี้กูขายไปเท่าไหร่วะ ลืมอ่ะ พี่สุภาพเป็นอ่ะ50/2พี่สิงห์ครับ พี่สิงห์ พี่สิงห์ครับตัวนี้เป็นสัตตายาแดงครับ สัตตายาแดงครับไม่เรืองแสงครับ องค์นี้เป็นชนวนยาแดงครับ ชนวนยาแดงครับพี่ สององค์พี่สิงห์สัตตายาแดงกับชนวนยาแดงครับ ปิดตาเท่าไหร่นะไทเท350 บาท เลื่อนสมณศักดิ์พี่ รายการแรกเป็นเนื้ออันปาก้าลงยาจีวร รายการที่สองเป็นเนื้อทองทิพย์ซาติน รายการที่สามเป็นปีกเครื่องบินหน้ากากทองทิพย์ยกหมดเอาไปองค์ละ65 บาทครับ อันปาก้าองค์เป็นร้อยพี่ซาตินองค์ละเป็นร้อยครับ ปีกเครื่องบินหน้ากากทองทิพย์ก็อยู่ประมาณ70 บาทพี่ยกหมดองค์ละ65ซื้อได้ครับ เพราะอันปาก้ากับซาตินมันค่อนข้างที่จะ เฮียชนวนยาเขียวซ้ำขอเปลี่ยนองค์หนึ่งรวมดันมันปูก็ได้ ยกเลื่อน65คูบาคูณ3
65 คูณ 3
เฮ้ยก้อยดูพี่ครูบากับพี่สุภาพดิใครขึ้นก่อน หน้าจอป๊าป๊าพี่ครูบาขึ้นก่อน พี่คนมีชัยครับ ใคร
5 ขึ้นกว่า
พี่สุภาพขึ้นก่อนพี่ครูบาไม่ได้ครับพี่สุภาพได้เลื่อนกด1ด้วยครับ พี่คนมีชัยครับ เหรียญละ60 บาทพี่เอาไหมครับ ถ้าเอาผมจะได้หาให้ครับ เหรียญละ60พี่เอาไหมครับปฏิหาร EOD ครับออกมาแรกๆรุ่นละ850รุ่นละ900พี่ไปแย่งกันลุ้น
5ใช่ไหม
เลื่อน65พี่คนมีชัยครับเหรียญละ60พี่ยกปิดไหมครับไม่ต้องยกพี่ถ้ายกมันได้55ถ้าปิด มินมอสสวัสดีครับ ปฏิหาร EOD เหรียญละ60 บาทพี่เลือกจิ้มได้เลยครับจะเอาองค์ไหนครับ 300ได้เปล่า300ไม่ได้ครับได้330 บาทอย่างละองค์ได้พี่เดี๋ยวให้พิมพ์ละองค์ครับ พระผงหมดอย่างนี่ไงพี่พระผงองค์ละ25 บาทถ้าเป็นรุ่นเนื้อนี่26ครับ เฮ้ย26หรือ28วันรุ่นเนื้อก้อย
อะไร
อันนี้ขายไปองค์เท่าไหร่วะ
หาย
เนี่ย
25
25 บาทพี่25 บาทครับ เหลืออยู่เท่านี้ครับแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาเลื่อนให้เขาเอานี้ให้เขาก่อน องค์ละ60พี่เอา3องค์นะเอาอย่างละองค์นะอ่ะ รายการแรกครับ
คนไม่ใช่ใช่ไหม
พี่คนมีชัยปาฏิหาริย์ยกลมดำแป๊บหนึ่งนะพี่นพถ้ามันเหลือนะพี่คนมีชัยครับอ่ะ330พี่โกมินครับโกมิน330อ่ะคนมีชัยครับอันนี้เป็นพิมพ์เสมา1องค์ครับ
สรุปอันนี้คือไม่ใช่
อันไหน
อันนี้ก็มีเหรอ
คนไม่ใช่อันนั้นโกมินคนมีชัยสามัญไอ้นี่ปาฏิหาริย์
ก็มี303
อ่ะตัวนี้เป็นพิมพ์เสมาครับเป็นพายเงินพี่อ่ะ2องค์ครับ อ่ะพิมพ์นี้ครับเป็นพายเงินพี่3องค์ครับ3พิมพ์แล้วพี่ ปาฏิหาริย์ซาตินมีไหมไม่มี หรอกครับ อันนี้ได้ไปแล้ว อันนี้ได้ไปแล้ว แป๊บนึงนะพี่เอาทีละคนนะผมไม่ทันจริงว่ะ อันนี้ให้เขายกไปพี่
ลูกค้าเรามีคนถามหาปาฏิหาริย์ใครวะ
อันนี้รัดประคตพี่รัดประคตอีก1ครับเป็น4ครับ นั่งพานพี่นั่งพานเอาชนวนไปครับเอาเป็น5ครับ อันนี้พี่ได้อันนั้นไปแล้วครับได้พายเงินไปแล้ว อันนี้ได้ไปแล้วครับนั่งพานอ่ะนี่อีก1ครับเป็น6ครับ อ่ะพี่คนมีชัยครับมี6พิมพ์ครับ6 6 36พี่6พิมพ์ครับ รัดประคตเสมาใหญ่เสมา เจริญพรนั่งพาน พี่คนมีชัยครับกด1ครับมี6องค์พี่6พิมพ์ครับ อยู่นี่6องค์6 6 6 6 36เต็มองค์คอเอียงครับ
ขอสั่งหัวใคร
คนมีชัย พี่นพครับอยู่ไหมครับนพครับ นพครับลมดำมี2องค์ครับ
360
ลมดำคอเอียงไม่น่าจะไม่มีนะพี่ พี่สิงห์ครับ อยู่มี2 องค์เอาไหมครับ ของส่งยังครับยังพี่ผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดวันนี้ครับ ผมต้องได้ส่งพรุ่งนี้ครับพี่ผมไม่ว่างครับผมติดธุระด่วนจริงๆพี่ผมไม่อยากลืมโพสต์หน้าเฟซบอก พี่นพเอาไหมพี่ เอาพี่นพองค์60
พี่นก นกครับใช่ไหม
นพครับ เนี่ยพี่ ไข่ เก็บเถอะพี่ปาฏิหาริย์อ่ะเดี๋ยวรอบมันมามันก็มาเองนะพี่ ผิวลุงเมื่อกี้อ่ะพี่สิงห์ครับผิว ลุงครับอ่ะ60 บาทพี่
พี่สิงห์
เอาไข่ไม่ทันแล้วครับพี่สิงห์ได้ไปแล้วครับ
พี่สิงห์60
เนี่ยเหลือเนี่ยพี่เนื้ออะไรไม่รู้เนี่ยทองแดงซาตินมั้งเนี่ย อันเนี้ยทองแดงซาติน เนี่ยสวยๆเลยพี่ เนี่ยครับทองแดงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพี่มีองค์เดียวครับ ใครเอาไหมพี่ นบเอานะนบเอากด หนึ่งนบเอากดหนึ่งครับ แต่นบ60นับไม่ทันนะพี่ พี่กิตกรน่าจะทัน